เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านสวยเลยนะครับ พื้นที่กว้างบรรยากาศดี ตัวบ้านโครงสร้างแข็งแรง ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่เลยครับไม่แตกไม่ร้าวไม่โทรมครับทาสีหน่อยสวยเลยทีเดียว ราวระเบียงก็เป็นสแตนเลสอย่างดีครับบนพื้นที่2ไร่2งานครับ3ตารางวา มีที่เหลือไว้ทำสวนปลูกต้นไม้ได้สบาย การเดินทางก็สะดวกครับเข้ามาจากถนนพหลโยธินแค่300เมตรเท่านั้นเองห่างตัวเมืองแค่20กิโล ห่างตลาดแค่5กิโลครับห่างตลาดโรงสีตลาดหนองเบน5กิโล ด้านหลังยังมีปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกมะม่วงให้ด้วย ภายในตัวบ้านหลังใหญ่ๆครับสภาพดีแข็งแรง มี2ห้องนอนครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงห้องครัวก็ใหญ่เช่นกันนะครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบ พื้นที่ก็เหลือเยอะครับทำประโยชน์ได้เยอะ ตรงระเบียงก็มีพื้นที่นั่งเล่นให้ด้วยมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยว น้ำไฟสะดวก หลังใหญ่พื้นที่เยอะครับ2ไร่2งาน3ตารางวาในราคาเพียง2,500,000 บาทนะครับราคาสุดคุ้ม ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าบ้านสวย ราคาดีให้เลือกซื้อประจำทุกวันแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่หนองกระโดนอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ